อยากตีเหล็กให้คมขึ้นต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับผมโปเล่นวพลสรศักดิ์นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาแนะนำนะครับการตีเหล็กนะครับให้สำหรับมือใหม่นะครับหรือว่านักกอล์ฟที่ยังตีเหล็กได้ไม่ดีนะครับห้าข้อนี้เป็นห้าข้อสำคัญนะครับที่จะทำให้เรานะครับตีเหล็กได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้นครับ ข้อแรกนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของการ set up นะครับการ set up สำหรับเหล็กเนี่ยที่เห็นข้อผิดพลาดกันประจำเลยนะครับก็คือเวลาเราวางตำแหน่งไม้นะครับ ตำแหน่งไม้ของนักกอล์ฟส่วนใหญ่เนี่ยเวลาวางเนี่ยจะทำจะชอบนะครับจะชอบ ทำให้หน้าไม้เนี่ยนะครับ หงายขึ้นโดยที่ตัวเองอ่ะไม่รู้ตัวนะครับหมายความว่ายังไงนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา set up นะครับดูนะครับ set up ปุ๊บเราก็จะวางไม้แบบนี้ครับ นะครับทำให้เวลาเราตีแล้วเนี่ยครับลูกมันจะลอยโด่งผิดปกตินะครับแล้วก็สูญเสียระยะและแถมบางที fade ออกด้วยนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราวางนะครับไม้นะครับที่เขาถูกดีไซน์มาเนี่ยนะครับถ้าเราวางถูกตำแหน่งเนี่ยนะครับทุกครั้งเนี่ยครับเราเอา sole วางกับพื้นเนี่ยก้านจะนำหน้า หัวไม้นะครับเสมอ นะครับแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่นักกอล์ฟส่วนใหญ่ทำก็คือไปหงายนะครับ หน้าเหล็กขึ้นแบบนี้ทำให้อะไรครับ องศาหน้าเหล็กนะครับมีการหงายขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็จะทำให้เป็นองศาที่มากกว่าเดิม มากกว่าเดิมแสดงว่าลูกก็จะลอยมากยิ่งขึ้นนะครับระยะก็จะสั้นลงแบบนี้ครับ เพราะดังนั้นเพราะฉะนั้นนะครับนักกอล์ฟจะต้องวางนะครับไม้นะครับให้ราบเรียบไปกับพื้นก่อนนะครับแบบนี้ ให้เป็นองศาที่ปกติของแต่ละเหล็กก่อนนะครับอย่างผมใช้เหล็กเจ็ดเนี่ยนะครับองศาก็จะ ไม้ก็จะนำหน้าเหล็กแบบนี้ นะครับวิธีการเช็คง่ายๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับคือการวางหน้าเหล็กนะครับองศา ของไม้เนี่ยครับ กับตำแหน่งก้านเนี่ยครับมันจะแปรผันกับตำแหน่ง ball position ด้วยนะครับอย่างเช่นผมวางเหล็กเจ็ดนะครับ ผมวางตำแหน่งลูกนะครับไว้หนึ่งใบเหล็กจากส้นเท้าซ้ายนะครับแบบนี้ นะครับ ทุกครั้งเวลาผมวางนะครับผมก็จะให้ด้าม grip ของผมเนี่ยชี้ที่นะครับประมาณหูเข็มขัดซ้ายของผมนะครับหรือประมาณรอยรีดนะครับถ้าใครมีรอยรีดกางเกงหรือกลางหน้าขานะครับแบบนี้ตลอด นะครับเนี่ยครับชี้แบบนี้ นะครับก็จะทำให้เป็นองศาหน้าเหล็กปกติถ้าเป็นเหล็กสั้นลงนะครับเช่นเหล็ก pitching wedge นะครับรุ่นลูกมากลางนี้ครับ หน้าเหล็กที่เขาหงายขึ้นใช่ไหมครับก็จะทำให้นะครับ ก้านของเขาเนี่ยนะครับมาอยู่ที่หูเข็มขัดซ้ายเหมือนเดิมแต่องศาหน้าเหล็กนะครับที่แปรผันกับตำแหน่ง ball position เนี่ย ที่ถูกเลื่อนมาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งพอดีนะครับกับที่เขาดีไซน์ ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกเหล็กนะครับให้นักกอล์ฟสังเกตว่าให้ ตูด grip ของเราชี้ที่หูเข็มขัดซ้ายก็แล้วกันนะครับ เป็นการจำง่ายๆนะครับ ยิ่งเหล็กยาวนะครับ องศาหน้าไม้ตั้งขึ้น ก็จะมาชดเชยกับตำแหน่ง ball position นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ด้าม grip ก็อยู่ที่เดิมนะครับ หูเข็มขัดซ้าย พอเราทำได้อย่างเงี้ยครับ การที่เราตีนะครับ ลูกออกไปก็จะสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันนี้เหล็กเจ็ดนะครับ ผมก็แยกตำแหน่ง ball position ให้ถูกนะครับ วางองศาหน้าเหล็กปกตินะครับ สังเกตไหมครับว่าหัวไหล่แขนมือผมก็จะเป็นตัว small y shape หรือตัว y เล็กนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งครับ คือที่นักกอล์ฟเป็นกันคือดันมากเกินไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือการ compress หน้าไม้มากเกินไปก็ไม่ได้ หรือ หงายมากเกินไปก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้เป็นองศาปกติก่อนนะครับ ของเขาอย่างแบบนี้นะครับ เนี่ยผมว่าปล่อยมือนะครับ เป็นองศาปกติแล้วผมก็เอา มือผมจับนะครับ แบบนี้เป็นตัว Y เล็กนะครับ จากนั้นก็ขึ้นตีปกติเลยครับ ลูกก็จะลอยนะครับ แล้วก็ได้ทิศทางที่ตรงด้วยนะครับ แบบนี้ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ set up นะครับ ให้ถูก ตำแหน่งนะครับ ถูกมุมสำหรับก้านเหล็กนะครับ มาถึงข้อที่สองนะครับ นักกอล์ฟส่วนใหญ่นะครับ เวลาตีแล้วชอบตีหลังลูก เกิดจากอะไรครับ เกิดจากปัญหาของการข้อมือนะครับ ไม่มีการเซตขึ้นหรือไม่มีการ cocking นะครับ จะเป็นยังไงครับ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาตีหลังลูกนะครับ ต้องดูข้อสองนี้เป็นหลักเลยนะครับ เวลาเรานะครับ set up ถูกแล้วนะครับ เวลา backswing ไปนะครับ ในตำแหน่งเนี่ยครับ ตำแหน่งที่ไม้เกือบขนานพื้นเนี่ยครับ มือเรานะครับชอบสูงกว่าหัวไม้นะครับ แบบนี้ทำให้เลยครับ ข้อมือนะครับ ไม่มีมุมที่จะนำไม้กลับมานะครับ เข้าลูกในมุมที่ชัน นะครับ ถ้าเราขึ้นอย่างนี้นะครับ มุมไม้ไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยครับ เราตีกอล์ฟตีเหล็กเนี่ยครับ ต้องการมุมเข้าปะทะนะครับ หรือว่า attack angle นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลา back swing ขึ้นไปในตำแหน่งนี้นะครับ เราต้องรู้สึกว่าให้หัวไม้นะครับ อยู่สูงกว่ามือ นะครับ แบบนี้ นะครับ ในตำแหน่งที่ไม้นะครับ ขนานพื้นหรือสูงกว่าพื้นนิดนึง นะครับ ให้รู้สึกว่าใบเหล็กเนี่ยอยู่สูงกว่าข้อมืออย่างนี้ ก็จะทำให้เกิดมุมเข้าปะทะอย่างนี้ครับนะครับ ข้อมือก็จะเริ่มทำงานได้ นะครับ cocking wrist นะครับ หรือว่าการ cock ข้อมือขึ้นไปอย่างนี้ก็จะทำงานได้ นะครับ ดังนั้นเวลานักกอล์ฟฝึกนะครับ ให้รู้สึกอย่างนี้ก่อนครับ cock นี่นะครับ ขึ้นครับแล้วก็ตี อีกทีนะครับ รู้สึก cock นะครับ back swing แล้วก็ตี อ่าครับ เรามาลองตีกันครับ รู้สึก cock back swing ตี นะครับ ถ้านักกอล์ฟทำแบบนี้ได้นะครับ ลูกที่ออกไปก็จะมีลักษณะโด่ง นะครับ ลอยโด่งกว่าปกติที่เราเคยเป็นนะสำหรับคนที่มีปัญหาข้อมือ แล้วก็จะได้ระยะมากขึ้นนะครับ จากการที่เรามีการ cocking ข้อข้อมือนั่นเองนะครับและนี่ข้อที่สอง ข้อที่สามนะครับที่เจอบ่อยก็คือ เวลาเรา downswing เวลานักกอล์ฟ downswing นะครับ นักกอล์ฟชอบนะครับตีแบบงัดๆนะครับยิ่งมือใหม่เนี่ยกลัวลูกไม่ลอยก็ทำไงครับงัดเลย นะครับหรือว่า hitting up ซึ่งสลับกันนะครับพอตีหัวไม้ก็กลายเป็น hitting down นะครับเพราะหัวไม้ลอยอยู่บนทีกลัวลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ให้เราทำความเข้าใจดีๆนะครับเนื่องจากนะครับเวลาเราวางนะครับในข้อที่หนึ่งเนี่ยองศาของ เหล็กนะครับจะทำให้ก้านนะครับอยู่ด้านหน้านะครับพอก้านอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับมันจะเป็นมุมที่ตีแล้วนะครับ ไม้จะต้องโดนลูกแล้วกดลงก่อนนะครับกดลงพื้นเรียกว่า hitting down นะครับหรือว่า hit down แต่นะครับ หัวไม้เนี่ยนะครับเวลาวางแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก้านจะเท่ากับแนวหน้าไม้หรือด้านหลังเล็กน้อยครับแบบนี้จะทำให้แนวไม้นะครับส่งไปในรูปแบบของการ hitting up หรือว่าการตีเสยขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาตีเหล็กเนี่ยนะครับนักกอล์ฟจะต้อง ตีแบบ hitting down หมายความว่าลงมานะครับแล้วรู้สึกว่านะครับ คลายข้อมือนะครับให้หัวไม้เนี่ยนะครับปะทะลูก นะครับหัวเหล็กปะทะลูกแล้วก็ลงไปที่พื้นด้านหน้านะครับเวลาซ้อมก็ให้ทำแบบนี้ครับเมื่อกี้ข้อสองคือ cock ใช่ไหมครับเก็บมุมข้อมือแล้วยกนะครับลงมาแล้วก็ hitting down แบบนี้ครับนี่ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับหัวไม้จะต้องสัมผัสลูกกอล์ฟแล้วก็ไปสัมผัสพื้น ไม่ใช่โดนลูกแล้วเกี่ยวขึ้นนะครับ ถ้าเราโดนลูกแล้วเกี่ยวขึ้นเนี่ยลูกบอลมันจะ compress หรือว่ากดบีบอัดเนี่ยกับหน้าเหล็กไม่ได้ทำให้ไม่มี ball speed ลูกก็จะไม่ไกล นะครับ แต่ถ้าเรานะครับ hitting down นะครับ ลูกบอลนะครับก็จะถูก compress กับหน้าเหล็กที่มันมีองศาแบบนี้แล้วก้านอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ compress ลูกก็จะลอยขึ้นตามองศาครับหน้าเหล็กแล้วก็มีการ compress ด้วยในตัว ดังนั้นนะครับให้เรา hitting down นะครับ อลองทำดูนะครับ ลองทำก่อน cock ขึ้นนะครับลงมารู้สึก hitting down แบบนี้ นะครับแล้วเราก็ลองตีจริงเลย นะครับ cock เมื่อกี้นะครับยก hitting down อ่าอย่างนี้ครับ เวลาเราตีถ้าเราตีกับพื้นหญ้านะครับก็จะมี divot หน้าลูก นะครับแต่ถ้าเราตีกับพรมนะครับให้เราสังเกต ball flight นะครับว่ามันจะต่ำกว่าปกตินะครับเวลาเราฝึก hitting down นะครับเพราะว่าเรามีการรู้สึกว่า compress ลงเล็กน้อยแล้ว นะครับ compress ลงเล็กน้อยแล้ว นะครับแต่มันก็จะเป็นระยะปกติที่เรา cock ข้อมือนะครับกับ hitting down แต่แค่มันอาจจะต่ำลงกว่า ball flight ที่เราเคยตีงัดนั่นเองนะครับเพราะถ้าเราตีงัดเนี่ยบอลลอยแน่นอนแต่ระยะสั้นแต่ถ้าเรา compress เนี่ยให้เราสังเกตว่าบอลมันจะต่ำกว่าปกติที่เราเคยตีแล้วก็ได้ระยะมากกว่านะครับนั่นแสดงว่าเราทำถูกนะครับหรือว่าลูกอาจจะออกซ้ายเล็กน้อยนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวพอเราทำแบบนี้ได้นะครับเราก็มาปรับแนวเข้าอีกนิดนึงนะครับก็ทำให้เราตีบอลได้ตรงขึ้นแล้วครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องของจังหวะหรือว่า tempo นะครับเวลาตีเนี่ยผมเห็นนะครับนักกอล์ฟชอบ กระชากลงมานะครับเวลา backswing ขึ้นไปนะครับเนี่ยกระชากลงอย่างนี้เลยครับตีเหล็กทำให้นะครับไม้เนี่ยครับแล้วก็ข้อมือเนี่ยไม่มีการ เก็บพลังนะครับทำให้มันคลายลงมานะครับตีแล้วก็ไม่มีพลัง นะครับเราก็พยายามตีแรงยิ่งขึ้นแต่พอตีแรงก็เกิดข้อผิดพลาดอีกนะครับเกิดข้อผิดพลาดในการตีไม่แม่นนะครับไม่ได้ระยะอีก ดังนั้นนะครับเราจะต้องนะครับ รักษาจังหวะของสวิงให้ดีนะครับจังหวะสวิงหรือว่า tempo นั่นเองนะครับเวลาขึ้นนะครับให้นักกอล์ฟเวลาฝึกนะครับให้รู้สึกว่าเราขึ้นเป็นจังหวะแบบนี้ครับขึ้นสองส่วนลงหนึ่งส่วนหนึ่ง สองตี นะครับนะใหม่นะครับขึ้นสองลงหนึ่ง หนึ่ง สองตี รวมเป็นสามนะครับ tempo แบบนี้นะครับ จะทำให้นะครับเราเนี่ยมีจังหวะการตีที่สม่ำเสมอ ถ้าเราอยากได้ระยะไกลขึ้นแล้วก็นำ tempo นี้นะครับขยับให้มันเร็วขึ้นนะครับก็เป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามถ้าอยากตีให้ speed ที่ช้าลงก็เป็นหนึ่ง สอง สามนะครับแต่ว่าช่องไฟแต่ละอันเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะลองตีที่ speed สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ tempo หนึ่ง สอง สามนะครับขึ้นสองลงหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าแบบนี้ครับ นะครับนี่คือ tempo นะครับจะทำให้เรานะครับเข้าลูกได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตีได้สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น แล้วก็ข้อสุดท้ายครับคือเรื่องของ sweet spot นะครับหรือเรื่องของ sweet spot หมายความว่านักกอล์ฟจะต้องตีโดนนะครับกลางหน้าไม้ นะครับวิธีการก็คือว่าให้นักกอล์ฟนะครับนำเมจิกนะครับที่เป็นปากกาสามารถลบได้มานะครับ ลองนะครับเขียนที่ลูกเป็นตัวกระบากากบาทก็ได้ครับตัว X นะครับแบบนี้ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราวางแล้วเราตีเนี่ย ตัว สีเนี่ยก็จะติดที่หน้าไม้ของเราเราก็จะเช็คได้ว่าเอ๊ะมันติดตรงไหนของไม้นะครับเราตีโดนกลางไหมนะครับสิบลูกเราตีโดนกลางสักกี่ลูกหรือโดนไปทางไหนทางคอไหมหรือว่าทางปลายไม้ไหม นะครับแต่คงไม่มีใครตีถึงก้านนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับก็เราจะได้เช็คได้นะว่า percentage กลุ่มส่วนใหญ่เนี่ยเราตีไปอยู่ตรงไหนอ่าสมมติผมจะลองตี นะครับ ครับมีสมาธินะครับกับการฝึกนะครับ ตั้งเข้าไป อ่าลูกนี้ครับผมรู้สึกว่าโดนเลยครับ นะครับก็เห็นว่านะครับ สีเมจิกก็จะติด ครับบางๆครับที่กลางหน้าไม้แบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่จะทำให้เราตีกลาง sweet spot นะครับแล้วก็เก็บ ข้อมูลของเราไปเรื่อยๆว่า เหล็กนี้นะครับส่วนใหญ่ตีโดนตรงไหนนะครับเหล็กไหนตีโดนตรงกลางน้อยที่สุดแล้วก็มาปรับมา ฝึกซ้อมให้มากกว่าเหล็กอื่นๆที่เราตีได้แล้วนะครับ ชั่ง น้ำหนักเอานะครับว่าเวลาเราซ้อมเนี่ย เราจะแก้ปัญหาตรงไหนนะครับเพื่อให้เราได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเวทน้ำหนักให้ดี นะครับแล้วก็นี่คือห้าข้อนะครับที่จะทำให้คุณนะครับตีเหล็กได้คมขึ้นแม่นยำขึ้นและมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับหากนักกอล์ฟนะมีข้อสงสัยสามารถสอบถามมาทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับพิมพ์ แอท โอเล่ Golfcoach หรือว่าทาง Inbox ก็ได้ นะครับสงสัยตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเข้าไปช่วยนะครับแก้ไขปัญหาให้กับนักกอล์ฟทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโปเล่นวพลสรศักดิ์ขอลาทุกท่านไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไทยกอล์ฟบุ๊คกิ้งดอทคอม จองออกรอบง่ายๆเพียง คลิกเลือกสนาม เลือกวันเวลาที่ท่านต้องการออกรอบ จากนั้นกดค้นหา ไทยกอล์ฟบุ๊คกิ้ง เรามีสนามสวยๆให้ท่านนักกอล์ฟได้เลือกมากมาย ท่านสามารถเลือกชมภาพบรรยากาศ เลือกชม layout ของสนาม แผนที่ของสนามต่างๆ เมื่อเลือกสนามที่ถูกใจได้แล้ว กดกรอกข้อมูลรายละเอียดการจอง ชื่อ จำนวนผู้เล่น จากนั้นกด Booking Now เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไทยกอล์ฟบุ๊คกิ้ง โทร หนึ่งสามห้าสาม